สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้จะมาชวนคิดว่าเรื่องของพิธีจัดงานศพหลายท่านไม่อยากจะฟังเรื่องพิธีศพเพราะว่าไม่อยากจบชีวิตง่ายๆก็เลยไม่อยากจะฟังนะครับเอาเป็นว่าฝากเป็นข้อคิดก็แล้วกันท่านครับ ตอนแรกนี้จะพูดถึงพิธีศพแบบสังคมนิยมแบบสังคมนิยมก็คือสวดศพหลายวันสรรหาโต๊ะจีนถวิลหาพวงหรีด รีบ ตกแต่งหน้าเมรุนี่คือพิธีศพแบบสังคมนิยมนะครับขยายความนิดนึง ที่บอกว่าสวดศพหลายวันนั้นหมายความว่า หลายท่านนี้บอกว่าสวดศพน้อยวันไม่ดีต้องสวดได้หลายวันการที่สองก็คือว่าเลี้ยงแขกเลี้ยงผู้คนนี่เขาจะจัดอย่างหรูหรานะครับการที่สามนั้นบอกว่าถวิลหาพวงหรีดเพราะนั้นงานที่สังคมนิยมนี่ถ้ามีพวงหรีดมาวางหน้าศพมากเท่าไหร่ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของเจ้าภาพเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของผู้ตายนะครับแต่การสุดท้ายของพิธีศพแบบสังคมนิยมก็คือรีบแต่งหน้าเมรุในการแต่งหน้าเมรุนี่ อย่างวันก่อนโน้นที่ไปเห็นที่ฝากฝั่งโน้นนี่ถามว่าตกแต่งหน้าเมรุนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ยเจ้าภาพบอกว่าหมดไปห้าหมื่นนะครับจัดงานแบบสังคมนิยมเนี่ยก็มักจะจัดแบบนี้แหละขอบพระคุณทุกท่านตามจนโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ